เลยอันนี้อะไรลูกตัวเขียวๆเนี่ย
หนู รู้หนูว่ามีการ์ดแบบนี้แหละ
เหรอนี่ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนโซน
เธอสองที่
ที่มันเป็นต้นไม้เนาะเดินมาแล้วเราก็จะเห็นน้ำ เนี่ยก็จะมีปลาเนาะ เนี่ยสวยงามอย่างเงี้ย ปลาไหม
ปลาหนูเห็นปลาสองอัน
ฝังตัว <laughs> ใช่สองอันโอ้โหอันนี้สะพานนี่ลูก สะพานสวยงามนะ โดดลงไปไหมล่ะ
ไม่
ปลาเนาะ
หนูอยากดูปลา
ไปดูปลาเลยนั่งดูปลาเลย นั่งดูปลาเลยเห็นปลาไหมล่ะ นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ อันนี้ก็จะเป็นโดมเนาะเนี่ย มีขนมด้วยเดี๋ยวเราทานแวะทานขนมตรงนี้ นี่จะเป็นโดมเนาะลูกเนาะ โอ้ทำจากไม้ไผ่ โอ้นี่ อันนี้เราสามารถดูไปข้างล่างได้ สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เรามาที่ ญารีน่าปาร์คตำบลสกาด อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ป้ายวันนี้พาลูกสาวมา เที่ยวที่นี่ครับ วันนี้ฝนตกนะลูกเนาะ
ใช่
แต่ว่าพอมาถึงที่นี่ก็ ฝนก็เบาบางลงแล้ว ก็แต่ว่าก็ยัง หล่นเม็ดอยู่ครับ นี่พอเรามาถึงก็จะมาเจอแบบนี้ลูกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นป้ายที่เป็นภาษาอังกฤษก็คือญารีน่าปาร์ค โอ้ อันนี้คืออะไรลูก โอ้อันนี้น่าจะเป็นที่เปิดเพลงเขาหรือเปล่าโอ้มีน้ำพุด้วยนะเนี่ย เนาะ พุสวยเลยอันนี้อะไรลูกตัวเขียวๆเนี่ย
หนูรู้ หนูว่ามีการ์ดแบบนี้แหละ
เหรอ
เดี๋ยวเขาต้องใส่ชุดแบบเรา
มันเป็น ยักษ์เขียวเปล่า
ป๊าป๊ากับมาม่า
โอ้ <laughs> จริงเหรอ โอ้อันนี้อะไรอะลูกอันนี้
ไปสาวคนลาว
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่เลยเนาะ
เขา
โอ
แค่กิน้ไปมาเขาไม่
ใช่ใช่อันนี้อะไรวัว
ควาย
วัวไม่ใช่ควายวัว
แล้วเขามีเขา
นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นทางเข้า พอเราเดินมาจุดแรก ก็จะมาตรงนี้เนาะเป็นเหมือนบ้านเก่าอ่ะ เอ๊ะป้าว่าหนูต้องใส่ ร่มด้วยลูกถือร่มด้วยอะ
ไม่
เนี่ยดูฝนเหมือนจะตกหนักนะโอ้อันนี้น้ำพุเลยเนาะ โอ้ดูสิเนี่ย น้ำพุไหลสูงเลยไปแล้วขึ้นไปเดินไปเดินไป เดินไปสินี่มันคืออะไรลูก มันคือประตู วันนี้มาม่าไม่อยู่เนาะ
ได้
เลยอยู่แค่กี่คน
สอง
สองคนป๊ากับเดียน่า ลูกสาวโอ้โหนี่ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนโซน
เธอสองที่
ที่มันเป็นต้นไม้เนาะ
ไปไหนเนี่ย
เนี่ยไปฝั่งนี้เลยลูกโอ้อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่ล้อมมาปลูกเอาไว้ฮะหลากหลายชนิด สวยงามมาก ร่มรื่นเนาะ โอ้ร่มรื่นจริงฮะสวยงามมาก โอ้นี่ฮะก็จะเป็นไม้ล้อม เอามาตั้งไว้อย่างนี้เลยไปเราไปฝั่งนู้นก่อน เนี่ยมานี่ฝั่งนี้ลูกมาฝั่งนี้ละ นี่ฮะโอ้เขียวขจีสวยงามมาก
ชาเขียว
วันนี้เรามาพร้อมกับสายฝน ไปเร็ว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 
ถ้าใบไม้มันสวยอะ
สวยไหม ก็มีต้นไม้หลากหลายชนิดเนาะ นี่ฮะโอ้
มันแบบ
เหมือนแบบ เวลาเราเข้ามาเนี่ย ถ้าเป็นตอนกลางวันแดดจัดๆนี้น่าจะไม่ร้อนมากเนาะลูกเนาะ โอ้โหนี่ต้นอะไรฮะโอ้ต้นเสม็ดเนี่ยเขาล้อมมาอันนี้ต้นเสม็ดลูก เนี่ยต้นเสม็ด ไปแล้วแล้วเดินไปเดินไปเดินไป โอ้ต้นกำปูก็มีฮะ นี่ โอ้มีต้นไม้หลากหลายชนิดเนาะ สวยงามมาก
รองเท้ามันเข้าเท้าหนู
เหรอ โอ้ ดีไหมล่ะ มันไม่ใช่ดินเข้าแล้วลูก
ไม่ได้กินมันเป็นน้ำที่ฝนตกอะ
เหรอ
น้ำ
โอ้อันนี้จะเป็นสะพานไงลูก
ที่มันเหยียบแรงแรง
นี่สะพานเอาไปดูสิเราเดินมาฝั่งนี้ก่อนที่สะพาน นี่เดินมาแล้วเราก็จะเห็นน้ำ เนี่ยก็จะมีปลาเนาะ นี่สวยงามอย่างเงี้ย
อยากดู
ปลาไหม
อุ้ยป๊าหนูเห็นปลาสองอัน
สองตัว ไม่ใช่สองอันสองตัวสีอะไรอ่ะ
<laughs> สีเหลืองดำเทา
ใช่ปลาเยอะเลยนี่ฝั่งนี้มีไหมล่ะมาดูสิ มีไหม โอ้ไม่มีมาเรามาเดินฝั่งนี้ก่อนมะแล้วค่อยเข้ามาพักตรงนี้ก่อนมาแล้ว
หนูเห็นอยู่นะแต่มันอยู่ไกลมากเลย
มานี่มาเนี่ย โอ้เนี่ยมันก็จะมีป้ายด้วยเนาะ โอ้
นี่คือป้ายเข้าห้องน้ำ
ใช่ใช่ใช่มันมีป้ายห้องน้ำไป
อะไร
ป้ายร้านกาแฟ โอ้มีใบเตยด้วยนะนี่เยอะแยะเลย เนาะ นี่โอ้สวยงามครับนี่ ก็จะมีต้นไม้หลากหลายชนิดนะ ฝนเหรอ
เข้าตาหนู
โอ้
แล้วเข้าไปตรงไหนอีกนะ
นี่ ไม้หลากหลายชนิดเลย
มันมีให้สามทางเลยเข้าไปทางไหนอะ
เหรอ หนูอยากไปทางไหนล่ะเอามาฝั่งนี้ดีกว่าปะ นี่ โอ้ สวยงามเนาะเย็นสบาย
ฝั่งนี้
เนี่ยดูสิ โอ้โหต้นไม้หลากหลายชนิดมาก สวยงามมาก โอ้ เราจะเดินผ่านสะพานก่อนไหม
โอเค
เนี่ยสะพานอยู่ฝั่งเนี้ย แล้วเราก็ค่อยเดินกลับมาเนาะ โอ้อันนี้สะพานนี่ลูก สะพานสวยงามนะ โดดลงไปไหมล่ะ
ไม่
ทำ <laughs> ไมไม่โดด โอ้อันนี้จะเป็นสะพาน
ป๊าป๊าหนูเห็นอะไรสีแดงๆอ่ะสามอันอ่ะ
โอ้ฝนเริ่มตกหนักแล้วลูกป้า
สามลูกอ่ะ
นี่มีฝน เริ่มตกหนักอันนี้ก็จะเป็นสะพานเนาะ
อันนี้เอาไว้ช่วยเหลือคนอื่น
เวลาตกไปไง มาป้าเดินกลับเดินกลับอันนี้ก็จะเป็นสะพานเนาะมาใครที่อยากจะเข้าห้องน้ำก็มาฝั่งนี้ มาเร็ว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 มาฝั่งนี้เลยเดี๋ยวเราเดินมาฝั่งนี้เดี๋ยวเราเข้าไปหลบฝน ฝนเริ่มตกหนักแล้ว
ใช่
เนาะ เอาเดินไปตามฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไม่ฝั่งนั้น
มีไฟฝั่งนี้ดีกว่า นี่ลูกมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ เนี่ยฝั่งเนี้ยเดินรอบนึงก่อนแล้วเรา
ค่อยกลับมา
ค่อยกลับมาเข้า
อันนี้มันเป็น
เพราะว่าตรงนี้มันจะมีร้านด้วยเนี่ย มันจะมีร้านที่เขาทำเป็นเหมือนหลังคาเนาะ
ถ้าหลังคาเราเคยปีนไปแล้ว
โอ้ เย็นสบายสวยงามมากเลย อันนี้เป็นอะไรนี่น้ำตกเปล่า
ใช่ น้ำไหล
นี่ก็จะเป็นน้ำตกเนาะ
เฮ้ยป๊าป๊า
ว่าโอ้นี่ปลาเยอะเลย
ใช่
ปลา ลื่นนะลูกระวังลื่นนะ
เฮ้ยหนูเห็นปลาสีส้มแบบไม่มีลายนั่น
เดี๋ยวค่อยไปดูใกล้ๆมา เดินไปฝั่งนู้นก่อน
เฮ้ยมีปลาคนเดียวไม่มีเพื่อนเลยน่าสงสาร
เหรอ <laughs> ทำไมมันไม่มีเพื่อน
ป๊าป๊าหนูป๊าป๊าหนู
เป็นคนเป็นปลาไม่ดีเปล่าลูก
ป๊าป๊าหนูอย่าไปดูเมื่อกี้
เดี๋ยวเข้าไปดู
ที่มันมีสองอัน
พอเราเดินมาฝั่งนี้ก่อน ว่านี่เหมือนถ้ำเลยเนาะเนี่ย นี่อะไรอะ ถ้ำ <laughs> เนี่ย มันเป็นถ้ำเลยเนาะที่เขาทำขึ้นมาน่ะ
แต่เรายังไม่เคยไปเลย
โอ้ไอตอนที่เรามาคราวแล้วต้นยังเล็กอยู่เลยเนาะ
ใช่
แต่พอมารอบนี้โอ้โหต้นไม้เจริญเติบโตสวยงามมาก
ต้นกลายเป็นอุโมงค์เลยตอนนั้นกลายเป็นสะพาน
อันนี้มันกลายเป็นอุโมงค์แล้วเนาะ
ใช่อุโมงค์ต้นไม้
เป็นอุโมงค์ต้นไม้สวยงามเนาะ
ดอกไม้
อุโมงค์ต้นไม้ดอกไม้เนาะ แล้วมีอะไรด้วยนี่เหมือนมีน้ำตกเนาะ
ใช่ชอบฟังนี้แหละ หนูชอบมาดูตลอด
สวยงาม โอ้เนี่ยน้ำตก
เฮ้ยป๊าชอบ
มันมีปลาเปล่า
ใช่ป๊าป๊า
โอ้นี่ไงน้ำตกอ่ะ
ป๊าป๊าชอบย่านี้
อ๋อหญ้าที่เราไปถ่ายที่เสรียทิตยาเนาะ
ใช่ ป๊าป๊าไปกันแล้ว
ไปเดินไป ไป โอ้สวยงาม ไหมดูซิไป
เขาบอกห้ามให้อาหาร
แอบดูแถวๆนั้นสิมีปลามาโอ้นี่ปลาเยอะมากเลยมาดูสิเนี่ย โอ
ห้ามให้อาหารปลา
้ เขาบอกว่าห้ามให้อาหารปลาลูกเพราะน้ำมันจะสกปรกไง อันนี้เป็นน้ำตกใหญ่เลยเนาะ โอ้นี่ ปลาเยอะไหมน่ะ เนาะเห็นปลาไหม เห็นไหม
นู่นไง
มาแล้ว มาเดินฝั่งนี้ นี่
เฮ้ย
โอ้
มันตกใจเหลือเกิน
เยอะนะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลยวันนี้มีต้นไม้ใหญ่ลูก โอ้นี่
สะพานที่เดิม
โอ้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพานเดินออกเนาะ เนี่ยจะเป็นสะพานเดินออกไปฝั่งนู้นแยกออกไปไป
ป้า
เดี๋ยวเรามาเดินไปฝั่งนี้
เรา
แล้วเดินเนี่ยเดินไปทางขวามือลูกใช่
แยก
นี่ เดินมาฝั่งขวามือ ไปนั่งอยู่ตรงนั้น เนี่ยไปนั่งอยู่ตรงนั้นเพราะมันเหมือนมี
ดูปลา
ศาลาเนาะ
หนูอยากดูปลา
ไปดูปลาเลยนั่งดูปลาเลย นั่งดูปลาเลยเห็นปลาไหมล่ะ นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่โดนฝนด้วย
หนูเห็นปลาแค่ตัวเดียวเอง
ฮะ ปลาตัวเดียวเหรอ
ตัวเห็นสองอันแล้วสามอันแล้ว
ไม่ใช่ปลามันโดนฝนมันหลบฝนป่ะลูก
หนูสอง
อันนี้มันจะเป็นไรเนี่ยมาดูสิเนี่ย วันนี้ก็จะเป็นน้ำตกเนาะ
ใช่มันจะเป็นน้ำตกก้อนหิน
โอ้ เหมือนเขาวาง
ป๊า
ของไว้อะ
ไป ป๊าจ๋าไปร้านกาแฟกัน
ไป เผื่อเราไปทานขนมเนาะ
ใช่เราไปทาน
ไปขึ้นไปนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ได้เลยลัดไปฝั่งนี้ได้
หนูอยากไปดูปลา
ก็เดินไปฝั่งตะเกียละไป เพราะมันมีสะพานไงตะเกีย คือถ้ามันมีสะพานเราก็เดินข้ามไปได้ไง ไปทางขวามือ นี่ทางนี้เขาเรียกว่าทางขวามือฝั่งนี้ ภาษาอังกฤษว่าอะไรลูกฝามือขวามือ
ไม่รู้
ฮะ right
เล็บ
left ซ้าย right ขวา
รู้ได้ไง ต้อง อันนี้มีอะไรอ่ะใบไม้อะไรเนี่ย
ไม่รู้อะไรเลยผักหนามหรือเปล่า
ไม่รู้
ไปเร็ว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 
รองเท้าเราเปียกหมดเลย
ไปข้ามไปข้ามไปสะพาน ข้ามไปสะพานแล้วข้ามไปข้ามไป
ข้ามไปข้ามไป
เดี๋ยวเราจะไปหาทานขนมก่อนเนาะ ไปเลยทางนี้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 
ไม่อยากไป ไม่ อยากไปทางนี้อ่ะ
ทางนี้ เอาแล้วเราเคยไปแล้วไงมาเนี่ยฝั่งนี้แล้ว
ไม่อยาก
นี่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  โอ้อันนี้ก็จะเป็นเหมือนโดมเนาะที่เขาเอาไม้ไผ่มาทำอะลูก
หนูอยากดูปลา
โอ้นี่ปลาไงมาเร็วระวังลื่น
ปลาหายแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นโดมเนาะเนี่ย มีขนมด้วยเดี๋ยวเราทานแวะทานขนมตรงนี้ อันนี้จะเป็นโดมเนาะลูกเนาะ โอ้ทำจากไม้ไผ่
ป๊าจ๋า ป๊าป๊าลืมเอาของมาน่ะ
ฮะ
ลืมเอาของมา
ของลืมเอาของมา
ใช
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซื้อใหม่เลยหนูลืมอะไรไว้อ่ะ
่ ก็ลืมของกระเป๋าอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกไปขึ้นไปด้านบนก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาสั่งขนมไปทาน
เดี๋ยวหนูอยากสั่งอะไร
ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราดูนี่ก่อน นี่มันมีขนมเยอะแยะเลยเนี่ยเห็นไหม มีขนมอยู่ในเนี้ย มีกาแฟด้วยไปเร็ว เราขึ้นไปก่อน เอาขึ้นระวังนะนับด้วยกี่ชั้น
เอาใหม่เลย
เอาใหม่เร็ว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 
1
โอเค
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18
อ๋อ ก็กี่ชั้นเมื่อกี้
20 ชั้น
20 ชั้นโอ้นี่เป็นบรรยากาศล้อมรอบลูกมาฝั่งนี้ก่อนมาฝั่งนี้ก่อน โอ้นี่ อันนี้เราสามารถดูไปข้างล่างได้ เนาะ สวยงามเลย บรรยากาศดีลูก <laughs> มาเตียบมาเนี่ย มาแล้วแล้ว มาฝั่งนี้แล้ว โอ้สวยงามมาก บรรยากาศดี นี่ระวังนะลูกจับด้วย ไม่เป็นไรเลยเดินไปได้ เขาป้องกันไว้แล้ว ไปแล้วโอเค โอ้ นี่มันคืออะไร เป็นสารที่หนูเต้นเปล่า <laughs> นี่เลยเอ้ยนางแบบ โอ้ยเดี๋ยวป๊าป๊าถ่ายฝั่งนี้
ป๊าป๊าจ๋า
จ๋าว่า
ทำไมชั้นล่างจะตกใสจังเลย
โอ้มันเป็นกระจก กลัวเหรอ
ป๊าป๊าไปแล้ว
ฮะ ไปงาน เดี๋ยวเราไปทานขนมข้างล่างกันไป ดูน้องดูน้อง <laughs> น้องเก่งมาก
เรากิน
ไปลงไประวังนะ จับด้วยจับด้วยเวลาเดินจับด้วย
หนึ่ง
โอเค ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
สอง สาม
โอเค
สี
โอเค่
ห้า หก
โอเค
เจ็ด
ช้าช้าช้า
แปด
โอเค
เก้า 10
ค่อยๆค่อย
11
ๆลื่นไหมลูกไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่เนาะ
2 13
โอเค
14
โอเค
15 16
โอเค
17 18
19 20พอดีเลยไปมานี่อันนี้
9
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดู
เด็กอันนี้กันนะ
เดี๋ยวค่อยไป น้องไปทานอะไรก่อนเดี๋ยวป๊าถ่ายภาพบรรยากาศ ถ่ายวิดีโอก่อนไปนะเอาขนมอะไรไหม หนูเอาแบบไหนเนี่ยมาดูดิเนี่ย หนูสั่งเลยชี้เลยเดี๋ยวป๊าเอาตังใจนี่มาดูทางนี้ทางนี้ หนูดูภาพสิเอาแบบไหน เอา dark chocolate ไหมลูกเอาแบบช็อกโกแลตอะไหม เนาะไหม ชี้ดิเอา dark chocolate หนึ่งครับ
จะเป็นครัวซองนะคะ
มัน ดาร์กช็อกโกแลต ทานนี่นะฮะ นี่ โอเค นี่บรรยากาศลูก ว้าย ถ่ายเขานี่ <laughs> หนูเลือกนั่งไหนลูก นั่งนี่เหรอ โอเค เอาน้ำอะไรไหม หนูไม่ได้เอาน้ำอะไรมาด้วยเนาะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยวป๊าถ่ายบรรยากาศ โอ้ อันนี้บรรยากาศข้างในฮะ โอ้ สวยงามมาก โอเค เดี๋ยวป๊าไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง